สวัสดีครับแฟนมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกวันลุมพินีนัดที่หนึ่งสองเก้านะครับประจำวันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินีนะครับเริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับวันนี้พงจิก็จะมาออกทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับและพาแฟนมวยทุกๆท่านครับไปดูรูปร่างเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งกัน ก่อนที่จะไปออกทัศนะครับฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่แรกที่จะออกทัศนะนะครับเป็นคู่ที่สามของรายการครับเป็นมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือเจ้าฮาเรออมนะครับหรือเจ้าฮาริงออม นักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรจากเมียนมานะครับ ผลงานฟอร์มหลังของฮาเรออมนะครับในรายการวันมาแพ้น็อกที่สามให้กับจูราอิอิชิอินะครับนักชกญี่ปุ่นครับเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้คือเจ้าฮารุยุกิทานิสึหรือตอนชกมวยไทยเนี่ยชื่อว่าฮารุเกียรติทรงฤทธิ์นะครับนักชกวัยยี่สิบสองปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าฮารุยุกิในรายการวันนะครับชกมาแล้วห้าครั้งชนะไปสี่แพ้ไปหนึ่งนะครับก่อนนี้ชนะมาสี่ไฟติดนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกที่หนึ่งให้กับเจ้าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับเมื่อกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานไฟหลังสุดนี้เพิ่งมาสะดุดนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าฮารุยุกิจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าส่วนเจ้าฮาเรออมดูจะเล็กแล้วก็สั้นกว่านะครับเนื้อตัวดูเป๊ะดูเปี้ยทั้งคู่เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับฮาเรออมจากเมียนมาเป็นมวยขวาการแรงกาชนเตะต่อยแรงแล้วก็สู้ดีนะครับจุดเด่นนี่อยู่ที่หมัดนะครับจังหวะเข้าทำแกรัวเป็นชุดต่อยโดนมั่งไม่โดนมั่งเนี่ยแกอาศัยออกเยอะนะครับแล้วก็ความพยายามดีแต่ว่าแกจะขาดการป้องกันตัวนะครับร่างกายความสดแล้วก็ช่วงชกนี่จะจะดูเป็นรองส่วนทางด้านคู่ต่อสู้ครับเจ้าฮารุยุกิรายนี้ก็รุ่นน้องครับเป็นมวยขวาทักษะดีคล่องแคล่วเข้าออกเร็วนะครับอาวุธมวยนี่ดูจะครบเครื่องคล่องเลยนะครับคู่ที่สามของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมบอกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าฮารุยุกินะครับดูจะได้หนุ่มได้สดนะครับอาวุธมวยนี่มีทุกลูกเลยครับแล้วก็ยืดหยุ่นเกมดีด้วยมีลูกมีรับเดินได้ถอยเป็นเบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทีความนิ่งความรัดกุมรวมถึงจังหวะมวยเนี่ยดูจะดีกว่านะครับคู่ที่สามของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านฮารุยุกิทานิสึจากญี่ปุ่นครับมองด้วยชนะเจ้าฮาเรออมจากเมียนมานะครับ มาต่อที่คู่ต่อมาครับข้ามมาที่คู่ที่ห้าของรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรมวยจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผลงานฟอร์มหลังของคัมภีร์เทวดาในรายการวันนะครับสองไฟครับเริ่มจากแพ้น็อกที่สองให้กับอาเรซิโอมาราเทสตานะครับนักชกจากอิตาลีและก็หลังสุดนี้มาแพ้น็อกที่หนึ่งให้กับเอลบุชออสมานอฟจากรัสเซียครับเมื่อกรกฎาคม หกแปด ที่ผ่านมาสองผลงานหลังของคัมภีร์เทวดาในรายการวันนี้จบสั้นทั้งสองไฟเลยนะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้คือฮัมซาราชิดนะครับนักชกวัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรจากโมร็อกโกเจ้าของสถิติสุดโหดเลยครับชนะ สิบเจ็ด จากทั้งหมด สิบเก้า ไฟต์ในการชกระดับอาชีพนะครับโดยผลงานไฟต์หลังสุดนี้ไปชนะคะแนนเจ้าธนูเพชรบัวเทคโนโลยีปูสวงครับในรายการ Fairtex Fight มวยพันเอ็กซ์ตรีมนะครับตั้งแต่กรกฎาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูว่าคัมภีร์เทวดาจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าส่วนเจ้าฮัมซาราชิตเนี่ยจะดูสั้นกว่านิดนึงนะครับแต่ได้ทางกว้างทางหนานะครับเนื้อตัวดูเป๊ะดูเป๊ะด้วยกันทั้งคู่คู่นี้ก็ซ้ายกับขวานะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่คัมภีร์เทวดารายนี้เป็นมวยซ้ายสูงยาวรูปร่างดีเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงรายนี้ซ้ายทั้งแถบ คัมภีร์เทวดาอาวุธดีรูปร่างดีนะครับดีกรีนี้ก็แชมป์รถชูวันซีซั่นสามนะครับรุ่นหกสิบสี่กิโลกรัมแต่ว่าของเดิมๆรายนี้โดนหนักโดนแรงไม่ค่อยได้นะครับโดนหนักๆนี่มีวูบวาบมีโครงเครงหัวจิตหัวใจดูว่าจะมีรอยซึมเหมือนกันนะครับผลงานสองไฟในรายการวันแพ้น็อกทั้งสองไฟนี้ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปส่วนผู้ชกทางขวามือรายนี้ฮัมซ่าเป็นประเภทมวยขวาพันดุเตะต่อยอาวุธแรงนะครับรำหักรำโค่นดีแล้วก็มีลูกหนักแล้วก็มีลูกดุดันด้วยคู่ที่ห้าของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมบอกชอบทางฝั่งทำด้านเจ้าฮัมซ่านะครับรายนี้ทักษะดีครับเดินเตะเดินต่อยจิ้มหน้าจิ้มท้องเจาะร่างสลับบนจังหวะเข้าเบรกเข้าทำแกออกเป็นชุดนะครับมองว่าโดนต่อโดนดอกต่อดอกลูกดุดันแล้วก็ลูกหนักแรงนี่มองว่าจะดูดีกว่านะครับคู่ที่ห้าของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าฮัมซ่าราชิดจากโมร็อกโกดูว่าชนะเจ้าคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับ มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่หกของรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเจ้าเฟอร์กัสสมิธนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากสหราชอาณาจักรนะครับ เจ้าเฟอร์กัสรายนี้ก็ส่วนใหญ่จะชกเคลื่อนไหวอยู่ในรายการ Road to One นะครับดีกรีนี้ก็แชมป์เลยนะครับ Road to One จากอังกฤษนะครับส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้คือซาลาน อาเวซาบีนะครับนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรจากเยเมนนะครับผลงานหลังๆของซาวานรายนี้ก็จะเคลื่อนไหวอยู่แถวมาเลเซียนะครับไฟนี้มาประเดิมในรายการวันคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามภาพตามสายตาเฟอร์กัสทางซ้ายจะดูเหลื่อมๆครับจะดูได้รอยกว่าส่วนซารานทางขวาจะดูสั้นกว่าเสียแบบช่วงเนื้อตัวดูแน่นนะครับดูเปี้ยด้วยกันทั้งคู่คู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับ เฟอร์กัสสมิธรายนี้ก็รุ่นน้องนะครับเป็นมวยสเต็ปดีครับสองแข้งสองกาดขวาทีซ้ายทีแล้วก็มีความคล่องตัวนะครับรายนี้เป็นดาวรุ่งฟอร์มสดจากสหราชอาณาจักรนะครับส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้ซารานก็เป็นรุ่นพี่เป็นมวยกล้าแรกกล้าชนนะครับสู้ดีครับแล้วก็มีโต้มีเถียงตลอดคือได้ทั้งขวาและก็ซ้ายแต่บางทีก็มีหลุดหลวมออกลูกชงช่างการป้องกันตัวนี้ดูว่ายังไม่เนียบนะครับคู่ที่หกของรายการดูแล้วก็ แหมคล้ายๆกันนะครับมีนอกมีในแล้วก็กล้าแลกกล้าชนด้วยกันทั้งคู่แต่เมื่อเปลี่ยนเรื่องไปแล้วคู่นี้ผมออกชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้าเฟอร์กัสสมิธนะครับรุ่นน้องครับดูจะได้หนุ่มได้สดแล้วเฟอร์กัสแกคิดไวทำไวนะครับทักษะมวยดูดีด้วยอาวุธมวยนี่มีทุกลูกจังหวะวงนอกซ้ายหน้าขวาหลังออกแรงครับแล้วก็ใกล้ๆมีหมัดมีศอกอันตรายด้วยจังหวะเข้าทำแกนี่ก็รวมเป็นชุดเหมือนกันนะครับทีต่อทีเบียดปะทะกันไปเนี่ยมองดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่ที่ของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเฟอร์กัสสมิธจากสหราชอาณาจักรมองดูชนะเจ้าซารานอาเวซาบีจากเยเมนนะครับ มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่เจ็ดของรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเพชรชาคิดแกวินยิมนะครับหรือเพชรชาคิดอินไฟสไตล์หรือเก่าก่อนนั้นนั้นก็คือเจ้าเสือคิมสอสิรินทานะครับนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยจากอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเพชรชาคิดนะครับในรายการวันนี้โชว์ไว้ดีนะครับเริ่มจากชนะน็อกที่หนึ่งเจ้าเพชรตาเสือสีโอปอแล้วก็หลังสุดนี้มาชนะน็อกที่สองผาหมออีแดงโชคอำนวยชัยครับเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับสองผลงานหลังในรายการวันนี้จบสั้นทั้งสองไฟเลยนะครับส่วนคู่ชกทางขวามือรายนี้คือเจ้ายอดอนุชาเอกปตานีหรือปอประจันศรีนะครับนักชกวัย ยี่สิบห้า ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรมวยจากอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผลงานสองไฟหลังของยอดอนุชาในรายการวันนะครับเริ่มจากแพ้น็อกที่หนึ่งให้กับก้าวไกลชห้าพยัคฆ์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็หยุดหายจากรายการวันไปพักใหญ่หลังสุดนี้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งครับมาชนะคะแนนเจ้าเจ้าอินซีพีเคแสนชัยนะครับเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูเพชรชาคิดจะดูรอยกว่าดูได้เปรียบช่วงส่วนยอดอนุชาดูจะสั้นดูจะเล็กกว่านะครับ เนื้อตัวจากรูปดูแล้วก็พอๆกันครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเพชรชาคิดหรือเสือคิมเนี่ยเป็นประเภทบุกบู๊นะครับเดินเตะเดินต่อยไฟเตอร์ครับกล้าแลกกล้าชนเข่าในแข็งแกร่งรายนี้นอกได้ในดีนะครับในรูปแบบห้ายกเนี่ยเพชรชาคิดถ้าพูดถึงตอนที่ต่อยใน ห้ายกเนี่ยมาตรฐานก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับประเภทเดาใจยากไฟไหนมาดีก็สู้ดีมากแต่ถ้ามาแบบไม่กระตือรือร้นถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างก็ดูว่าจะรุ้นเหนื่อยเหมือนกันแต่พอมาชกในรายการวันนี้โอ้โห ดีวันดีคืนเลยนะครับส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้เป็นประเภท มวยขวานะครับยอดอนุชาเตะต่อยอาวุธแรงครับแล้วก็สู้ดีเหมือนกันครับโดยเฉพาะหมัดศอกนี่อันตรายมากๆลุ้นได้ตลอดแต่ถ้าโดนปิดช่องไฟหมัดศอกไม่ทำงานก็ดูว่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเข่าในลูกจับลูกล็อกเหนียวๆนี่จะจะดูเป็นรองนะครับ คู่ที่เจ็ดของรายการครับคู่นี้ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับประเภทกล้าแลกกล้าชนแล้วก็ดุดันหนักแรงด้วยกันนะครับใครหลุดใครหลวมมีโอกาสที่จะล่วงหล่นได้คู่นี้ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรชาคิดนะครับผลงานในวันช่วงหลังนี่โชว์ไว้ดีนะครับวงนอกนี่วัดดวงเลยครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็หนักแรงครับใครดีใครอยู่แต่พอประกบวงในเกี่ยวไปเกี่ยวมาลูกจับลูกล็อกเพลงเข่าแล้วก็ประเภทในเหนียวเหนียวเนี่ยดูว่าจะได้เปรียบนะครับเพชรชาคิดเหลี่ยมเข่าเพลงเข่านี่ตีได้ทุกท่าเลยนะครับมีทั้งเด้งมีทั้งยัดแล้วก็ใกล้ๆมีหมัดมีศอกสลับคอยเปลี่ยนเกมแล้วก็พลิกสถานการณ์ได้ตลอดด้วยอาวุธมวยดูหลากหลายกว่าครับคู่นี้ออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรชาคิดแกวินยิมดูว่าชนะเจ้ายอดอนุชาเอกปัตตานีนะครับ มาต่อที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่แปดของรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือสมานชัยสอสมหมายนะครับหรือ ที บี เอ็ม ยิมนักชกวัย ยี่สิบห้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรมวยจากอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลผลงานฟอร์มหลังของสมานชัยครับในรายการวันก็ชกมาแล้วสามครั้งนะครับ ชนะเอ่อชนะ สองนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับสำหรับเจ้าสมานชัยโดยที่ผลงานไฟหลังสุดนี่มาชนะน็อกที่สอง ให้กับเจ้าอสูรน้อย สิทธิ์จ่าสิงห์นะครับเมื่อมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ หลังสุดนี่มาก็เกือบหลับครับแต่ก็กลับมาได้ต้นๆโดนหนักๆก็เจียนอยู่เจียนไปครับมาได้ลูกหัวก้านคอนะครับแล้วก็ชนะน็อกคู่ชกไป ส่วนคู่ต่อสู้ทางขวามือครับรายนี้คือตำนานไทย พี เค เล็กเฟิร์ดเอานะครับหรือเจ้าก๊อตใต้เพชรบุรีหรือเจ้าภูทอกตัวเดียวกันครับนักชกวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรมวยจากอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าตำนานไทยในรายการวันนะครับก็ชกมาแล้ว สาม ครั้งชนะไป หนึ่ง แพ้ไป สอง นะครับ โดยที่ผลงานไฟหลังสุดในรายการวันของตำนานไทยนะครับก็แพ้น็อกที่หนึ่งให้กับยอดกิติเฟียสประทุมนะครับตั้งแต่กันยายน ปี หกเจ็ด นะครับปีที่แล้วนะครับแล้วก็หยุดหายเรื้อจากรายการวันไปพักใหญ่นะครับ คู่ที่แปดของรายการครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกถ้าตามข้อมูล สมานชัยนี่จะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับในส่วนของเนื้อตัวดูดีดูเป๊ะดูเป๊ะด้วยกันทั้งคู่คู่นี้เชิงโชคสไตล์ของทั้งคู่นะครับประเภทศิลปะประดับพละกำลังครับ เจ้าสมานชัยรายนี้ฝีมือนะครับเก็บการดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีครับต้นต้นนี้พอได้นะครับสมานชัยแต่ว่าปลายปลายก็มีเหี่ยวมีแฟบทุกทีเหมือนกันนะครับลูกบูลูกดุดันดูจะเป็นรองไฟนี้ก็ต้องพลิ้วให้ได้ตลอดนะครับส่วนผู้ชกทางด้านตำนานไทยหรือเจ้าก๊อตหรือบูทอกรายนี้เป็นไฟเตอร์เป็นมวยอาวุธแรงเตะขาต่อยหมัดแล้วก็ดุดันนะครับในวันผลงานของเจ้าตำนานไทยหรือเจ้าก๊อตดูจะลุ่มดอนนะครับแต่ถ้าพูดถึงในรูปแบบห้ายกช่วงนี้ดูจะสดแรงขึ้นมานะครับ คู่ที่แปดของรายการครับคู่นี้บูกับบุญนะครับประเภทเก่าๆด้วยกันทั้งคู่ถ้าชอบประเภทจังหวะฝีมือเชิงตั้งรับถอยทำก็สมานชัยแต่ถ้าชอบประเภทไฟเตอร์เปิดเกมเดินทำนี่ก็ตำนานไทยนะครับได้คนละอย่างดีคนละแบบครับเมื่อเป็นที่เป็นแล้วผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าตำนานไทยนะครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยจิ้มหน้าจิ้มท้องล้วงลำตัวช่วงนี้กำลังมั่นใจครับคิดได้ทำได้โดนต่อโดนทีต่อทีลูกหนักลูกแรงนี่มองว่าจะดูดีกว่านะครับคู่ที่แปดของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านตำนานไทย พี เค เล็กเฟิร์ดเอานะครับดูว่าชนะเจ้าสมานชัยสอสมหมายครับ มาถึงคู่ที่เก้าของรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือบราซิลเอกเมืองนนท์นะครับนักชกวัย ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าบราซิลนะครับในรายการวันชมแล้ว เจ็ด ครั้งชนะไป สี่ แพ้ไป สาม นะครับโดยที่ผลงาน ไฟหลังสุดเนี่ยมาแพ้คะแนนกับเจ้าคาซานซาโรมอฟจากอุซเบกิสถานนะครับเมื่อสิงหาคม หกสิบแปด ที่ผ่านมาส่วนผู้ชกทางขวามือรายนี้คือซูฟิอานเมชดูบีนะครับนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรจากโมร็อกโกช่วงหลังผลงานของเจ้าซูฟิอานก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในรูปแบบ สาม ยกในรายการ Fairtex Fight บ้าง อาร์ ดับเบิลยู เอส บ้างไฟนี้ก็มาประเดิมในรายการวันนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างแน่นอนครับตามภาพตามสายตาดูซูฟิอานจะดูลอยกว่าดูได้เปรียบช่วงดูได้ใหญ่เลยครับส่วนบราซิลนักชกชาวไทยของเราเนี่ยจะดูสั้นกว่า เล็กน้อยนะครับเนื้อตัวดูเปี้ยด้วยกันทั้งคู่คู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับบราซิลนี่ก็เป็นประเภทคล่องแคล่วนะครับเชิงดีอาวุธมีทุกลูกนะครับรายนี้ประเภทสายผิวนะครับฉาบฉวยเข้าออกไวนะครับความคุ้นชินในนวมเล็กรายการวันนี้จะดูได้เปรียบแต่ว่าบราซิลเวลาโดนอัดโดนเบียดโดนหนักๆก็มีโครงเครงเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะลำตัวนี่โดนแล้วมีจักกะจี้นะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าซูฟีอานทางขวามือกางเกงสีขาวและนี่ก็เป็นมวยรูปร่างดีนะครับดักเตะดักต่อยชิงทำและป้องกันนะครับอาวุธมวยนี่ดูว่าแหมพอใช้เลยครับคือหมัดดีแข้งดีนะครับแต่ถ้าพูดถึงความเป็นมวยก็ดูว่ายังพื้นๆนะครับคู่ที่เก้าของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมบอกช่วงทางฝั่งทางด้านเจ้าบราซิลนะครับความคุ้นชินในรายการวันนี้ดูจะได้เปรียบถึงแม้ว่าฟอร์มหลังผลงานจะแพ้มั่งชนะมั่งแต่ก็เคลื่อนไหวอยู่ในรายการวันตลอดรายนี้จังหวะมวยดีนะครับชกละเอียดเก็บกันโกโก้โต้แม่นแม่น basic เพลงแข้งของบราซิลนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหน้าหรือขวาหลังนี่ทำงานตลอดเบียดไปเบียดมาเองทีค่าทีมองดูว่าจะจัดจ้านกว่านะครับคู่ที่เก้าของรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านบราซิลเอกเมืองนนท์มองดูว่าชนะเจ้าซูฟิอานเมชลูบีจากโมร็อกโกนะครับ มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่สิบของรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับนักชกวัยยี่สิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังของแหลมสิงห์ในรายการวันนะครับชกแล้วหกครั้งชนะไปสี่แพ้ไปสองโดยที่ผลงานไฟหลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนะครับเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้คือเจ้าคาซานซาโรมอฟนักชกวัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากประเทศอุซเบกิสถานนะครับโดยที่ผลงานสองไฟหลังของเจ้าคาซานในรายการวันนี้โชว์ไว้ดีนะครับเริ่มจากชนะคะแนนพยาครุฑเสือจันทกมวยไทยและก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าบราซิลเอกเมืองนนท์ครับเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับสองผลงานหลังในรายการวันของคาซานนี่ชนะมารวดเลยนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามข้อมูลก็ปาดหัวตัวเท่าครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรด้วยกันทั้งคู่เนื้อตัวดูแล้วก็พอๆกันครับดูนั่นดูเปี้ยคู่นี้สดกับเก่าเลยครับอายุนามนี่ห่างกันเป็นสิบปีเลยนะครับมวยเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งทางด้านแหลมสิงห์นะครับเป็นมวยขวาชนตื้อเดินเตะเดินต่อยอัดเบียดชนทะเลาะลายนี้บุกบู๊สู้ดีนะครับนอกในสู้ทุกลูกตามทรงก็ต้อง มา ชวนทะเลาะนะครับคือถ้ามายืนเต้นยืนคุยยึกยึกยักยักจดจดจ้องจ้องนี่ก็ดูว่าจะเข้าร่องแข่งได้นะครับเพราะว่าหลักเหลี่ยมเชิงแล้วก็ความรวดเร็วนี่จะจะดูเป็นรองนะครับเจ้าแหลมสิงห์ส่วนคู่ชกทางด้านคาซานรุ่นน้องรายนี้ก็เป็นมวยที่เข้าออกไวนะครับเตะขวาต่อยขวาแล้วก็มีความคล่องแคล่วนะครับลูกรอลูกชนดีครับคือแกยียวนกวนใจครับเจ้าคาซานวงนอกนี่จัดจ้านเลยนะครับแต่พอโดนอัดหนักๆหรือโดนแรงๆก็มีชะงักมีคิดหนักเหมือนกันนะครับแต่จะได้ในเรื่องของอ่า ร่างกายความสดนะครับคู่ที่สิบของรายการครับคู่นี้สดจะบดเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่นะครับคู่นี้เมื่อเป็นเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าคาซานนะครับคือดูจุกจิกแล้วก็ชกยากครับอาวุธมวยแกครบเครื่องคล่องเลยครับแล้วได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายด้วยคือโดนต่อโดนเหนื่อยต่อเหนื่อยด้วยความสดของเด็กหนุ่มเนี่ยมองดูว่าจะฟื้นได้ไวกว่านะครับคู่นี้มองว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่ที่สิบของรายการครับออกชมทางฝั่งทางด้านคาซานซาโรมอฟจากอุซเบกิสถานดูว่าชนะเจ้าแรมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับ มาถึงคู่ที่สิบเอ็ดของรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะครับนักชกวัยยี่สิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยจากอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับเพชรลำพูนผลงานในรายการวันครับชกมาแล้วสิบครั้งชนะไปเจ็ดแพ้ไปสามโดยที่ผลงานไฟหลังสุดครับมาชนะที่สองประตักนินซีบีมวยไทยครับเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมา สูงชกทางขวามือครับรายนี้คืออายัดอาราบัตนะครับนักชกวัยยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรจากเพชรอินลักษ์นะครับผลงานฟอร์มหลังของอายัดในรายการวันชกแล้วสี่ครั้งชนะสองแพ้สองนะครับชนะแพ้อย่างละครึ่งโดยที่ผลงานไฟหลังสุดมาชนะน็อกอยู่ที่หนึ่งนะครับเหนือเพชรที่เด็กเก้าสิบเก้าเมื่อกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับคุณนิทาดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูว่าอายัดจะเลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าเล็กน้อยส่วนเจ้าเพชรลำพูนดูจะสั้นกว่านิดนึงนะครับเนื้อตัวดูดีทั้งคู่คู่นี้ก็ซ้ายกับขวาสดกับเก่านะครับมวยเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ตรงฝั่งทางด้านเจ้าเพชรลำพูนนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะขาต่อยหมัดนอกได้ในดีครับรายนี้ซ้ายทั้งแถบก่อนหน้านี้ผลงานฟอร์มของเพชรลำพูนดูสะดุดสะดุดนะครับเพิ่งจะแจ้งเกิดได้ความมั่นใจเริ่มจะกลับมาครับล่าสุดนี้โชว์ไว้สวยมากๆคือล่าสุดนี้ถ้าต่อยทรงนั้นนี่โอ้โหถือว่าเพชรลำพูนนี่ ดูดีมากๆเลยครับคือแก fighter ครับประเภทดุดันเลยครับอย่างไฟก่อนนี่มาดีมากๆเลยนะครับส่วนผู้ชกทางขวามือครับอายัดอาราบัตครับรายนี้เป็นมวยขวาการแรงการชนบุกบูสู้ดีครับอาวุธแรงครับทักษะดูใช้ได้มีแข้งมีหมัดมีเข่าลอยเข่าโยนนะครับที่ออกได้ดีแต่ว่าบางครั้งบางทีแกก็ขาดการป้องกันตัวนะครับจังหวะเดินทำอายัดก็ต้องระวังนะครับถ้ามือตกกัดหล่นเนี่ยโดนหมัดโดนศอกของเพชรลำพูนส่วนหงายท้องได้เหมือนกันนะครับคู่ที่สิบเอ็ดของรายการครับคู่นี้ก็ประเภทสดกับเก๋าอีกหนึ่งคู่นะครับซ้ายกับขวาเมื่อเปลี่ยนเรื่องไปแล้วครับผมก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรลำพูนนะครับนักชกชาวไทยของเราครับล่าสุดนี้โชว์ไว้ดีครับรายนี้เตะซ้ายจิ้มซ้ายหมัดศอกอันตรายนะครับไม่ประมาทครับเพชรลำพูนยกกัดสูงสูงเพชรลำพูนรายนี้ประเภทนอกได้ในแข็งแกร่งวงนอกก็หนักแรงนะครับเตะขาเจาะยางส่วนเข่าในก็เหนียวแน่นครับมีจับมีขวางเบียดไปเบียดมาพี่ทีน้องทีเนี่ยมองดูว่าจะเก๋าเกมกว่านะครับคู่นี้ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรลำพูนหมวดดับลำปางมองด้วยชนะเจ้าอายัดอาราบัตจากอิรักนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ เป็นมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเต็งหนึ่งแฟร์เทคนะครับ นักชกวัยสามสิบสามปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเต็งหนึ่งในรายการวันนะครับชกแล้วสามครั้งชนะหนึ่งแพ้หนึ่งและไม่มีผลการแข่งขันหนึ่งครั้งนะครับโดยที่ผลงานไฟหลังสุดนี้แพ้น็อกที่สองให้กับเจ้ามาร์คซิมบัคชินนะครับจากรัสเซียเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนผู้ชกทางขวามือรายนี้คือชุนมินอองนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรดาวโรจากประเทศเมียนมานะครับผลงานในรายการวันของชุนมินอองชกแล้วสี่ครั้งชนะไปสองแพ้ไปสองนะครับโดยที่ไฟหลังสุดนี้ชนะน็อกที่สองเจ้าฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางครับเมื่อพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูทุนมินอองจะเหลื่อมๆครับดูจะได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงชกนะครับส่วนเต็งหนึ่งก็จะสั้นกว่านิดนึงนะครับในส่วนของเนื้อตัวเจ้าชุนมินอองก็ดูแน่นดูเป๊ะดูเปรี้ยนะครับดูดู ดูกล้ามท้องดูดูใช้ได้ครับดูชัดส่วนเจ้าเต็งหนึ่งก็เนื้อตัวมาประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะออกไปทางชูๆนะครับเจ้าเต็งหนึ่ง คู่นี้ซ้ายเจอซ้ายนะครับสดกับเก่าเลยครับมวยซ้ายรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งทางด้านเต็งหนึ่งครับรายนี้ซ้ายหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดระหมักลำโค่นดีแล้วก็ดูจะเก่าเกมด้วยรายนี้กระดูกดีประสบการณ์ชั่วโมงบินสูงครับเต็งหนึ่งแต่ว่าโดนหนักโดนแรงก็ไม่ค่อยดีนะครับมีวูบวาบมีโครงเคลงร่างกายความสดนี่จะดูเป็นรองนะครับส่วนคู่ชกเจ้าทุนมินอองรุ่นน้องจากเมียนมารายนี้ก็เป็นมวยซ้ายเหมือนกันครับเป็นประเภทกล้าแรกกล้าชนเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธมวยหนักแรงนะครับทุนมินอองก็จะได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายแต่ว่าบางครั้งบางทีจังหวะออกอาวุธก็ดูว่าจะคิดนานไปนิดหนึ่งนะครับไฟนี้ต้องคิดไวทำไวครับทุนมินอองถ้ามาจดจดจ้องจ้องหรือมายึกยึกยักยักยืนเต้นยืนคุยก็ดูว่าจะเข้ารองแข่งได้ทุนมินอองนี่ก็ต้องใช้แผนสดบทเก่านะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้ทางเดียวกันนะครับซ้ายเจอซ้ายครับประเภทสดจะบทเก่าหรือว่าเก่าจะเอาอยู่นะครับ เมื่อเปรียบเทียบมาแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้าเต็งหนึ่งนะครับ คือชอบไปที่เต็งหนึ่งตรงที่รายนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วแกก็เจาะร่างสลับบนรายนี้ซ้ายอันตรายนะครับหมัดศอกของเต็งหนึ่งนี่ไว้ใจได้เต็งหนึ่งแกมีลูกขู่แล้วก็มีลูกหนักลูกแรงหัวจิตหัวใจนี่ดูว่าข่มนะครับโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยมองดูว่าเก่าน่าจะเอาอยู่นะครับ คู่เอกนำรายการนี่ออกชอบไปทางฝั่งมังกรปากน้ำโพครับอย่างเจ้าเต็งหนึ่งแฟร์เทคมองด้วยชนะเจ้าชุนมินอองจากเมียนมานะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการวันลุมพินีนัดที่หนึ่งสองเก้ากันอีกสักครั้งนะครับ โดยที่คู่ที่สามของรายการครับออกชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้าเฮารุยุกิทานิสึนะครับจากญี่ปุ่นครับ มองว่าชนะเจ้าฮาเรออมจากเมียนมาแล้วข้ามมาที่คู่ที่ห้าของรายการครับก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าฮัมซาราชิตจากโมร็อกโกนะครับมองดูว่าชนะเจ้าคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลแล้วก็คู่ที่หกของรายการครับออกชอบทางฝั่งเฟอร์กัสสมิธนะครับจากสหราชอาณาจักรนะครับมองดูว่าชนะเจ้าซาราน ฮันเวซาบีนะครับ จาก เยเมนนะครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดของรายการออกชอบทางฝั่งเพชรชาคิดกาวินยิมครับมองว่าชนะเจ้ายอดอนุชาเอกปัตตานีคู่ที่แปดของรายการออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าตำนานไทย พี เค เล็กเฟิร์ดเอานะครับมองว่าชนะเจ้าสมานชัยสอสมหมายคู่ที่เก้าของรายการออกชอบทางฝั่งบราซิลเอกเมืองนนท์ครับมองว่าชนะเจ้าซูฟิอานเมชดูบีจากโมร็อกโกคู่ที่สิบของรายการออกชอบทางฝั่งทางด้านคาซานซาโรมอฟจากอุซเบย์นะครับมองว่าชนะเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ คู่ที่สิบเอ็ดของรายการครับออกชอบทางฝั่งเพชรลำพูนหมวดดับลำปางครับมองด้วยชนะเจ้าอายัดอาราบัตนะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเต็งหนึ่งแฟร์เทคครับมองด้วยชนะเจ้าชุนมินอองจากเมียนมานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบแล้วก็มวยดาวเนี่ยสี่คู่กันอีกสักครั้งนะครับ ดาวแรกเป็นดาวชูชินี่ก็ออกชอบเป็นทางฝั่งทางด้านเจ้าฮารุกิฮารุยุกิทานิสึนะครับหรือเจ้าฮารุเกียรติทรงฤทธิ์นะครับโหรายนี้ อ่าครบเครื่องครับมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับแล้วก็จะได้ ลอยได้ใหญ่ด้วยมองว่าชนะเจ้าฮาเรออมนะครับแล้วก็ดาวที่สองนี่เป็นดาวชาบูนะครับออกชอบไปที่เจ้าตำนานไทย พี เค เล็กเฟิร์ดเอานะครับหรือเจ้าก๊อตเดิมครับประเภทไฟเตอร์ดุดันหนักแรงลำหักลำโค่นดีครับมองว่าชนะเจ้าสมานชัยสอสมหมายแล้วก็ดาวที่สามนี่เป็นดาวปาทูนะครับออกชอบไปทางฝั่งทางด้านบราซิลเอกเมืองนนท์ทักษะดีคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วครับความเป็นมวยดูได้เปรียบครับมองว่าชนะเจ้าซูฟีอานเมสดูบีจากโมร็อกโกแล้วก็ดาวที่สี่เป็นดาวหมูกระทะครับออกชอบไปทางฝั่งเต็งหนึ่งแฟร์เทคครับรายนี้กระดูกดีเก่าเกมประสบการณ์สูงซ้ายหนักซ้ายแรงซ้ายอันตรายครับมองว่าชนะเจ้าชุนมินอองจากเมียนมานะครับ ก็จบเลยนะครับกับ วิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกวันลุมพินีนัดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับแฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ